สวัสดีครับ ผมชาติเจริญทรัพย์นะครับ วันนี้พาพี่น้องมาอู่ช่างก้องครับ อู่ช่างเชื่อม ระดับมือโปร ระดับมืออาชีพพี่น้อง วันนี้สร้างหางปลา โดยใช้ฮีโน่ ตัวนี้นี่หัวน่าจะดูเอาน้องเขียนว่า Super Power F17 หรือ F18 นี่แหละ แต่ยางพัน ซื้อหัวแชสซีมาแล้วก็ซื้อหางปลาพี่น้อง แต่ว่าหางปลานั้นสั้น หรือว่าเทรลเลอร์นะมาสร้างเทรลเลอร์ เทรลเลอร์แบก 200 ครับ 200-6 หรือว่าโคมัสึแบกได้หมดเพราะว่า 2 เพลา หัวแชสซีก็ ตัวนี้ซื้อมาประมาณ 17 หมื่นครับ 17 หมื่นแล้วก็ซื้อหางปลาเก่าอีก 40,000อ่ะนี่ครับหัว เบ็ดเสร็จก็น่าจะรวมคันนี้จบที่ประมาณ 22 ครับนะ 22 หมื่นต้นทุนนะ เดี๋ยวพาไปดูครับนะ 22 แล้วอาจจะตกแต่งประมาณ 23 24 แต่ว่าช่วงล่างได้ ZM ครับ 2 เพลา เครื่องยนต์นั้น EH 700 นะครับ 168 แรงม้า ข้างในก็อาจจะต้องตกแต่งหน่อยครับ อ่ะ มาดูพี่น้อง 8 น็อต 8 น็อตนี่คานใหญ่แชสซีใหญ่นะครับแชสซีใหญ่นี่ครับ ใหญ่มากแล้วก็ใช้เหล็กหน้า 7นี่ต่อมาอีกครับ ตอนซื้อมามีแค่นี้นะครับ แล้วก็ตอนซื้อมานี่ยกใส่นะครับ นี่ก็แบก 200 ได้ เสริมด้วยราง 7 นะครับ มาดูช่วงล่างหน่อยเนาะจริงผมก็รีวิวครั้งหนึ่งนี่ครับ อาจจะเอาไม้รองก่อนยังไม่เสร็จสมบูรณ์นะ ดูช่วงล่างพี่น้อง ZM ครับนะ ใหญ่มาก สองเพลาจะซีใหญ่นะครับ จะซีสวย แล้วก็เดี๋ยวจะรองกำลังสร้างนะครับ ก็จบประมาณ200,000นิดๆนะดูยาง ยังไม่เสร็จเรียบร้อย อาจจะยังไม่รอพี่น้องยังไม่รอ แต่เดี๋ยวเสร็จนี่รอแน่นอน เดี๋ยวแบกให้ดู ไม่ไฟท้ายครับนะหางปลาไฟท้ายยังอยู่ครบเลยครับ อยู่ครบเลย เดี๋ยวขึ้นก็จะ <laughs> เหล็กดรีมนะอันเก่านี่ใช้เหล็กดรีมแล้วก็หน้า 5หน้า 6นะครับ นี่พี่น้องนะครับดู ช่วงล่างใหญ่ไหม สุดๆครับ ZM แชสซีใหญ่ นี่ สโลว์สบายมากครับนะ ถือว่าช่างก้อง จัดให้ครับอยู่ที่บุรีรัมย์ไม่ว่าจะทำปุงกีครับนะทำปุงกีขุดตอยูคาหรือว่าคว้าน ปุงกีรถขุดหลวมหรือว่าเชื่อมนะครับทำได้หมด ก็ 086 067 1909 นะครับลองสอบถามได้ อยู่ที่ บ้านกรวดบุรีรัมย์ครับ เนี่ย แชสซีสวยครับ ชุดเกียร์ อาจจะไม่ใหญ่เท่าไหร่ครับนะ ชุดเกียร์ เครื่องสวยอยู่ครับ กิ๊กเลย นี่เอาเหล็ก หน้า 7มาเสริมต่อครับนะ เสริมต่อเดี๋ยวตัวนี้ยกออกพี่น้องยกออกแล้วเอาสีเหลืองมาใส่ฝั่งนู้นนะครับสีเหลืองใส่ จะได้เข้าล็อก ก็น่าจะจบประมาณ22 หมื่น 22 23 หมื่น ก็ใช้ได้ แบกได้หมดนะครับแถวชนบทนะ แบกอาจจะไม่ได้ขึ้นถนนใหญ่ แบกได้ นู่นแล้วครับ22 23 ตันก็แบกได้ เบรกครับเนี่ย ชุดเบรกก็ นี่ครับ ถังลม4เลย เห็นช่างก้องกำลัง เป่าครับนะ เป่าตรงนี้ออกเพื่อจะเป็นโค้ง ยางพันก็เลยใหญ่หน่อยพี่น้องนี่ครับ โอ้ชอบในช่วงล่างนะ ปึ๊กจริงๆใหญ่ สนใจนะครับ เกี่ยวกับเรื่องการเชื่อมปุงกี หรือว่าสร้างเทรลเลอร์ หรือว่าจะเปลี่ยน เสริมด้วยปุงกีใครที่มีปัญหาก็มาได้ครับนะ ออกสถานที่นี่ไม่แน่ใจช่างก้องอาจจะออกถ้าอยู่ใกล้ๆครับนะ แต่ว่าบ้านนั้นต้องมีไฟฟ้าใช้ครับนะ จะได้สร้าง ให้ได้ครับนะ โดยเฉพาะเครื่องขวานเขามี ปุงกีที่หลวมนะครับทำได้ หรือว่าจะเปลี่ยนช่วงล่างรถขุดนะครับทำได้เหมือนกันเปลี่ยนโซ่เปลี่ยน แท็ก นะครับทำได้ เดี๋ยวให้เบอร์ไปพี่น้องสักครู่ นี่เบอร์นะครับ ก้องการช่างซ่อมช่วงล่าง ไม่ซ่อมช่วงบน เครื่องจักรหนัก เบา 086 067 1909 นะครับ จัดให้เลยพี่น้องอยู่แถวอยู่บ้านกรวดบุรีรัมย์นะครับ สนใจก็ดูได้ครับ YouTube ช่องชาติเจริญทรัพย์หรือว่าเพจชาติเจริญทรัพย์ Excavator Truck นะครับ นี่ครับ จัดไป เดี๋ยวจะจบนะพี่น้อง สวยดี เดี๋ยวสร้างเสร็จทำสี เดี๋ยวจะพาดูพี่น้องว่ารอขนาดไหนสองเพลา ZM อ้าวฝากกดติดตามด้วยครับ สวัสดีครับ